คนหลงป่าครับ วันนี้มาผจญภัยครับ บ่ได้มาคนเดียวครับมากับพรานขวดครับมื้อนี้
ครับพอกันอีกแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวครับมื้อนี้
หายหน้าหายตาไปโดน
จะพาสำรวจ <coughs> พื้นป่าครับมื้อนี้ พื้น <coughs> เทียบเขาภู
ไปครับตามพรานขวดไปเลยครับ
ครับป่าหน้าฝนครับมันอยาก <coughs> ทึบแน่ครับ
ลุกมากเลยครับ
ต้องได้แหวกเข้าไป
พรานขวดก็หายหน้าหายตาไปโดนครับ ดีๆเลยพราน บุกเบิกอีกแล้วครับมื้อนี้
สายผจญภัย ได้ยินแต่ชื่อครับว่า <coughs> ภูนี้อัน น่าสำรวจเลยพากันมา
เดินทางมาไกลมากครับ
ได้ยินแต่เรื่องเล่าครับ
ดีครับ โอ้โหพี่น้อง สวยงามแบบธรรมศาสตร์ ระวังเมือน ลงไปทางนี้
สั่นแห้งเลย มื่นพร้อมแล้วเนี่ย ว่ามันคือคลิปสองคลิปนั้นมึงเด้อ
เอาครับมีแสงแดดออกมา ขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วครับ เอาพรานคือว่าฐานเนี่ย เบื้องหลังครับ สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด เดี๋ยว เบิ่งบาดแผลครับ บาดแผล
ตกสถานการณ์ที่ต้องเอาชีวิตรอดครับ หาน้ำ
มีคลองน้ำครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง พ้อโขดหินใหญ่ครับ มีถ้ำพร้อม โอ้ เฮ้ย อิหยัง โอ้ ตกใจหมดเลย มาทุกคนเอ้ย งู งู โอ้ย บ่กล้าเข้าไปดอกครับ นี่ละ ไปเฮา หาทางขึ้น ไป นี่อยู่ ตัวใหญ่บ่ กูย่านมันแก่
ไปเบิ่ง
มันเยื้อนผ่านตัวไอ้คุบคอนี่ มันเข้าไปไหน
เขาแรงถึง ที่เย็น
ยอดเลยครับ
นี่ก็คือธรรมชาติได้ปรุงแต่งเองครับ สุดๆ ครับ
สุดยอดเลย มันสิไปทะลุอีกมิติหนึ่งหรือเปล่า เบิ่งนะ เผื่อมีฮังตงฮังแตน
ต้องระวังแน่ครับ เพราะว่ายามฝนสัตว์เลื้อยคลานซุกซุ่มนิดนึง
เสียวเว้ย
คือเสียวดีว่ะเว้ย
ไปเล่นแล้วกู
กูเลยเย็นเลย
โอ้
อยู่ มาโฟนกัน
โอ้ อ้าวทะลุมิติได้ โอ้ย
เอาสีหน้าเข้าขึ้นบุตรชั่วโมงนี้ก็จะลงมานะ เนาะ
ไปบ่ทาได้ผ่านกันดิ อ้าว ผ่านเสีย โอ้ ยอด
ใหญ่เนาะ
โอ้สุดยอดเลยครับ อันนี้เขาเอื่นว่าอหย่างเนาะ ผมก็บ่ฮู้คือกัน น่าจะเป็น หม้องกบดาน ของทหาร สุดยอดเลยครับ
ที่ในหนังเลยว่ะ
อู้ขี่ม้าจอกว่ะ ธรรมศาสตร์สร้างขึ้น โอ้เริ่มจะเบิดพลังละ หิวข้าว เจออีกแล้วครับ มีทางขึ้นปะ
ตันตรงนี้
ไม่ทำอีกแล้ว สอกหินนะ
เอาอยู่ยังตอน
บ่
เหมือนไม่เสือกกันเลย
ครับมาหอดนี่ก็ คล้ายๆจะเป็น สันเขาแหละ แต่ว่า บ่แม่นสันใหญ่ครับ น่าจะเป็น ภูเขาสองลูก
มีลานหินพร้อม
อ๋อพอ ลานหินนะครับ น่าจะ ขอความช่วยเหลือได้ครับจากหม้องนี้ เป็นที่โล่งครับ ลุยลุย
ครับผจญภัยต่อ
ยอดเลยครับ มันๆเลยครับผ่านขวดว่ะ แล้ว บ่ฮู้เส้นทางกันครับไป <laughs> จักสิกลับจั่งใด
แต่ว่า <coughs> ในการเดินป่านี่ แบบว่า พยายามอย่าหลงทิศครับ คันหลงทิศคือหลงเลย ประมาณนี้แหละ
ครับ ตามนั่นล่ะ
ใช่ดี
ฮอดหม้องโล่งเลยครับ ไปหาหม้องพักก่อน
อันนี้ก็ยาวมาไกลเติบเลยครับ ระยะทาง
หาหม้องพักก่อนครับ พรานขวดเจออิหยังบ่ฮู้ครับ น่าจะ
อาจจะเป็นการค้นพบอันใหม่ก็ได้ครับ
เอาละเฮาไปพักอยู่หม้องหั้นละ อู้ สุดยอดเลยพราน จักมันคืออิหยังสุดยอดไปก่อนละ ไปตามลุ้นไปพร้อมกันครับ
เกิดประมาณ ครับที่เกิดเลย
ซูมมิ่ง channel ครับ ฝากติดตามด้วยครับ
เบิ่งโลด
ซูมมิ่ง เอ้ยพี่น้องเอ้ย โว้
สุดยอดของสยามประเทศแล้วครับ
โอ้ขนลุกเลย มาอย่างไรเนี่ย
ว่าขอระมัดระวังอย่าไปอยู่ไกลหนาผาครับยามฝนมันลื่น
มันเลือน
อาจจะ
<laughs> มันเลือนครับ
พักตกให้นะ มันจะกล่องอยู่ไกลเลย
โอ้
ใหญ่เลย
เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ มุมมองเกือบ 380 องศา 380 องศา โอ้สวยงามเลยผ่านไปย่างขึ้นเบิ่งข้างคุณ
ครับยางไปเบิ่ง <coughs> สวงวิวหนาผา
โอ้ บ่คิดว่าสิมีแบบนี้เนาะ
นี่ครับวิว ย่ามหนาวนี่เหมาะครับ มาสัมผัสอากาศหนาวเย็น
สุดยอดเลย
นี่ครับ โดยรอบ
อ้อมกอดขุนเขาครับ นี่แหละ อ้อมกอดธรรมชาติ อู้นี่ครับ เสียดายฝาบ่เปิด